ใหม่ ดาวิกา จัดเต็มความงดงาม เข้าสักการะแม่หยัวท้าวศรีสุดาจันทร์พร้อมรำถวาย เรียกว่างดงามอลังการมากสำหรับนางเอกซุปตาร์ ใหม่ ดาวิกา โฮร์เน่ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวจัดเต็มแต่งองค์ทรงเครื่องสวยสง่า เข้าสักการะไหว้แม่หยัวท้าวศรีสุดาจันทร์พร้อมรำถวายถึงสถานที่จริง โดยสาวใหม่ได้โพสต์ทั้งภาพและคลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า วันนี้ได้มาไหว้ท้าวศรีสุดาจันทร์ถึงสถานที่จริง รู้สึกถึงพลังของแม่ค่ะ ขอให้โปรเจกต์นี้ปลอดภัยผ่านไปได้ด้วยดี ทุกคนทำงานราบรื่น ขอบคุณทุกคนที่ไปด้วยกัน ขอบคุณพี่ดาว ขอบคุณทุกฝ่าย ขอบคุณทีมน้องนางรำ ขอบคุณพี่ใหญ่และผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านที่ไปร่วมไหว้พร้อมกันนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆจากครูไก่ค่ะ ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆแห่มากดไลค์พร้อมคอมเมนต์ชื่นชมความสวยงามไร้ที่ติ และต่างรอชมผลงานของสาวใหม่ดาวิกากันอย่างท่วมท้น